ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะ พี่น้อง FC ที่อยู่ในประเทศไทย และที่อยู่ต่างประเทศ พ้อกันอีกแล้วครับกับ ลาวอีสาน นะครับนำเรื่องราวต่างๆนะจากในประเทศและจากต่างประเทศมาให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ พ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่31เดือนสิงหาคม2564เนาะครับเนาะ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกับข่าวต่างประเทศนะครับนั่นคือประเทศอัฟกานิสถานเนาะครับเนาะที่กลุ่มตาลีบันเขา กำลังจะเขาทำการปกครองประเทศอัฟกานิสถานที่นี่กลุ่มตาลีบันก็มีประกาศ หรือมีข้อห้ามต่างๆออกมาหลายข้อนะครับเนาะอันนี้คือกันนะครับ ตาลีบัน กล่าว ไม่ให้เล่นดนตรีและฟังเพลงเพราะขัดศาสนามันเป็นอย่างไรครับ บ่ให้เล่นดนตรีและฟังเพลงมันขัดกับศาสนาของ เพิ่นเนาะครับเนาะครับมาฟังรายละเอียดกันนะครับ กับนายซาบีอูลา มูซาอิดนะครับโฆษกกลุ่มติดอาวุธตาลีบัน แถลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่21เดือนสิงหาคม2564ว่าจะห้ามบ่ให้เล่นและฟังดนตรี ทั่วประเทศอัฟกานิสถานเพราะ การเล่นดนตรีและการฟังดนตรีมันบ่ถูกต้อง มันขัดหลักของศาสนา นายมูจาอิดกล่าวอีกว่า ดนตรีเป็นสิ่งที่ต้องห้าม สำหรับศาสนาอิสลาม แต่ตาลีบันหวังว่า ตาลีบันจะโน้มน้าวให้ผู้คน บ่ให้ฟัง และจะโน้มน้าวให้ผู้คนในประเทศอัฟกานิสถานบ่ให้เล่นดนตรี แทนที่ตาลีบันจะไปกดดันบ่ให้ฟังเพลงและบ่ให้เล่นดนตรี โฆษกกลุ่มตาลีบัน รายนี้กล่าวต่อไปอีกว่า ขณะนี้ แม้จะอนุญาตให้ผู้หญิงกลับไปทำงานและไปโรงเรียนหรือไปโรงพยาบาลได้ แต่ถ้าผู้หญิงจะเดินทางเป็นเวลาหลายๆมื้อหลายๆวัน จะต้องมีผู้ชายติดตามไปด้วย นายมูจาอิส ย้ำอีกว่า กลุ่มตาลีบันจะอนุญาตให้ผู้หญิงกลับไปทำงานได้ในอนาคต ตราบเท่าที่ยังว่าผู้หญิง สวมผ้าโพกศีรษะ แต่สิ่งที่หลายคน กังวลเกี่ยวกับกลุ่มตาลีบัน ว่าจะบังคับให้ผู้หญิง อยู่ภายใต้บ้านเมืองและปก ปิดใบหน้าเหมือนสมัยที่กลุ่มตาลีบันเคยปกครองประเทศเมื่อปีพ.ศ. 2539 ถึงพ.ศ. 2544 เป็นคำกล่าวที่เลื่อนลอย อันนี้เป็นโฆษกของกลุ่มตาลีบันออกมาประกาศนะครับว่าห้ามคนอัฟกานิสถานนะครับฟังเพลงและเล่นดนตรีเพราะว่ามันขัดกับ หลักศาสนาของอิสลาม เนาะครับเนาะ กับ ก็บ่ฮู้ว่าไปขัดกับเพิ่นตรงไหนเนาะครับเพราะว่า ไอ้ผู้เว้านี่ก็บ่รู้เรื่องรู้ราวนำเนาะครับเนาะเพิ่นว่าขัดก็คือจะขัดตามเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ